เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพรคุณครูที่รักทุกท่าน ขณะนี้อาตมาภาพ กำลังบรรยายอยู่ที่ สวนธรรมเกษตร ก็อยากจะเจริญพรให้ทราบว่าต่อไปนี้ เรา อาจจะไม่ใช่โรงเรียนหรูเหมือนแต่ก่อนและเป็นห้องห้องบรรยายห้องเรียน เราสามารถที่จะเรียนรู้จากชาวนา เรียนรู้จากชาวประมงชาวสวนทุเรียน เรียนรู้จากคนทำหมวก คนเลี้ยงวัว คนเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ คนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร คนเลี้ยงไก่ เราอาจจะสามารถเรียนได้ทุกที่ ส่งตรงไปยังห้องเรียน ขอให้บอกว่าเราจะให้คนคนนั้น ถ่ายทอดสดจากที่ใดก็ตาม เนื่องจากว่ายุคโควิด เป็นเหตุเราไม่สามารถที่จะนำคน สามสี่หมื่นคน ครู สามสี่หมื่น ท่านเนี่ยมาอยู่ในที่เดียวกันได้ เทคโนโลยี สี่จี ห้าจี เนี่ยมันช่วยได้ และที่สำคัญที่สุด วันนี้เป็นการประชุมใหญ่ หรือว่าสัมมนาใหญ่ของพวกเรา ชาวครุสภา ก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูว่าครูเนี่ย เป็นผู้สร้างชาตินะ สร้างคนให้คนไปสร้างชาติ อาตมาภาพมีข้อสังเกต ที่อยากจะ พูดคุยในวันนี้ในระยะเวลาสั้นๆประมาณ ยี่สิบ นาที ว่าเรา อยู่ในยุคที่เปลี่ยนผ่าน หัวข้อที่เราจะบรรยายในวันนี้ก็คือว่า Post Education Transformation System ก็คือว่าเราจะเปลี่ยนผ่านอย่างไร เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับลมหายใจ หลังโควิด ถ้าโควิดจบแล้ว ลมหายใจเรายังเหลืออยู่ วิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน สิ่งแรกที่อาตมาภาพอยากจะให้เป็นข้อคิดก็คือว่าความรู้ อยู่ในฝ่ามือ ฝ่ามือของเราทุกคน ก็คือห้องสมุดแหล่งเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุด เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่าที่เราก้มหน้าก้มตา ไถถู จิ้ม ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยนั่นแหละคือแหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดมหาวิทยาลัยดังๆหรือว่าแหล่งเรียนรู้จากที่ไหนก็ได้ เราสามารถเข้าไปดูหมดโดยไม่ต้องเดินทางไปสู่สถานที่จริง เราทำได้จริงๆเราอ่าน คนก็ก้มหน้าก้มตาเหมือนกับคนยุค หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไถดำ ไถเหมือนกันแต่ว่าใช้มือไถหน้าจอ จอ iPad สมัยก่อนก็เป็นจอ กระดานชนวน วันนี้เปลี่ยนแปลง จากดินเป็นดาว คือดาวเทียม ฉะนั้นโลกเปลี่ยนไปอย่างมาก และเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อาตมาภาพก็เลย ตั้งข้อสังเกตว่าในฝ่ามือของเราทุกคนเวลานี้ กดลงไปดูเถอะอยากจะดูอะไรข่าวสารรอบโลก สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งหมด นี่คือข้อที่หนึ่งที่อยากตั้งเป็นข้อสังเกตว่าต่อไปนี้ความรู้ไม่มีพรมแดน มหาวิทยาลัยอยู่ในฝ่ามือ สำคัญอยู่ที่เราอยากจะเรียนรู้อะไรเราต้องค้นคว้าศึกษา มีลูกศิษย์อาตมาหลายคน อายุยังน้อย อายุ แปดเก้า ขวบ สนใจในวิชา วิทยาศาสตร์ บางคนสนใจในวิชาโคลงฉันท์กาบกลอนบางคนสนใจในวิชา การบิน บางคนสนใจในวิชา การ ผลิตเครื่องมือไถนา <laughs> เขาบอกว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่เราต้อง ทนรับกรรมคือ ซื้อ แม้แต่รถไถนาเนี่ย จากประเทศอื่นๆทั้งๆที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมเราควรจะมียี่ห้อของเรา เครื่องไถนาของเราที่ทันสมัยส่งออกไปทั่วโลกได้แต่เราไม่มี แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดในระบบการศึกษาอย่างแน่นอน นี่คือความรู้อยู่ในฝ่ามือข้อที่สองท่านทั้งหลาย คนทุกคนคือครู ต่อไปนี้เราจะเรียนอะไร อาจจะไม่ใช่ไปเรียนในระบบ เหมือนอย่างแต่ก่อน เรียนในระบบอย่างแต่ก่อนก็คือไปเข้าห้องเรียนปูพื้นฐานให้อ่านออกเขียนได้ หลังจากนั้นก็เรียนวิชาต่างๆปูพื้นฐานไปอีก คนเราเรียนประถมเนี่ยถ้าจบประถมหกอ่านออกเขียนได้พอสมควรแล้วอาตมาภาพเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกจบป สี่ ประถมปีที่สี่อ่านออกเขียนได้บวกลบคูณหารแค่นี้พอ แต่ว่าไม่ได้เรียนมัธยมนะ แต่เด็กทุกวันนี้ปูมัธยมอีกหกปีและเข้ามหาวิทยาลัยอีกสี่ปี ต่อไปนี้การเรียนจะย่อตัวลงนะ คุณครูย่อเวลาลงลัดสั้นหมด เพราะอะไรเพราะ เด็กจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่เล็กๆต้องแสวงหาทักษะของ ของเด็กคนนั้น บุคลิกลักษณะสำคัญกว่าความรู้ของเด็ก ความรู้ที่เด็ก จะได้จากคุณครูเนี่ย มันจะเกิดจาก บุคลิกลักษณะของของเขาเอง ส่วนหนึ่ง ครูให้ส่วนหนึ่ง โรงเรียนให้ส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดเขาจะแสวงหาเองและทีนี้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นครูนอกห้องเรียน ลุงป้าน้าอาเพื่อนฝูงจะเป็นครูนอกห้องเรียน หรือผู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะเป็นครูนอกห้องเรียน เช่น ครูโรงเรียนอ้อย โรงเรียนมันสำปะหลัง โรงเรียนทุเรียน มันจะเกิดขึ้นละ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะเกิดขึ้น เมื่อไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็นครูของเราโดยตรง เด็กๆก็จะทุ่มเทเสียสละ เหมือนกับเรามีชมรมในโรงเรียนนั่นแหละ ชมรมต่างๆก็แปลว่าเด็กชอบอะไรก็ไปสมัครเป็นสมาชิกของชมรมนั้น เช่น ศิลปะในการวาดเขียน ศิลปะในการปั้นอ่าศิลปะในการพูดอ่าเขาก็จะมีในโรงเรียน ต่อมาสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าผู้เชี่ยวชาญคือผู้อยู่รอด ในยุคต่อไปถ้าหากว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง เอ ไอ มันมาแล้ว มันมาทำหน้าที่แทนแล้ว เรามีหน้าที่ไปควบคุมมันเท่านั้นเอง เอ ไอ คืออะไรก็คือหุ่นยนต์โรบอทนี่แหละ มันมาแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำแทนเราได้ โดยที่เราคาดไม่ถึง คิดแทนเราได้ โดยที่เราก็คิดไม่ถึง เขาประมวลข้อมูลต่างๆได้แทนเรา เราก็มีหน้าที่ควบคุมเขา อย่าให้เขาควบคุมเรา อย่าให้ เอ ไอ โรบอทหรือหุ่นยนต์เนี่ยมาควบคุมเรา ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าต่อไปนี้มนุษย์ของเราจะอยู่ภายใต้การควบคุมของหุ่นยนต์ หากว่าเราไม่สามารถที่จะหาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่อยู่เหนือเขาได้ เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยจะเป็นผู้อยู่รอดในการอยู่บนโลกใบนี้ เริ่มอยู่ยากขึ้น เนื่องจากว่าคนทำงานกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต กลายเป็นหุ่นยนต์ทำไม่มีวันหยุด ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำตลอดทั้งอาทิตย์ ทำตลอดทั้งเดือนทั้งปี ขณะที่เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องขอนอนพักถึง แปด ชั่วโมง เล่นอีก แปด ชั่วโมง ทำงานจริงแค่ แปด ชั่วโมง แต่หุ่นยนต์เขาไม่หยุดพัก นี่แหละคือสำคัญมาก ฉะนั้นต่อไปนี้มนุษย์ของเราก็จะมีคู่แข่งใหม่ ที่เรียกกันว่าโรบอทหรือ เอ ไอ นี่แหละท่านทั้งหลาย คุณครูก็ต้องดูทักษะของเด็ก ผู้บริหารระบบการศึกษาโครงสร้างใหญ่ๆ ก็ต้องคัดเลือกและโรงเรียนเฉพาะด้าน โรงเรียนกีฬา โรงเรียนฟุตบอล โรงเรียนเทนนิส ด้านกีฬาก็เอาไปให้ชัดเลย โรงเรียนทำนา โรงเรียนทำสวน โรงเรียนทำนั่นทำนี่ ให้มีโรงเรียนเฉพาะด้าน เฉพาะด้านไปเลย อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกเนี่ยเด็กควรจะได้ทำอะไรที่มีทักษะพอละ ถือว่าการเรียนถึงม หกอาจจะต้องปรับลงมาอีกด้วยซ้ำไป เพื่อที่ว่าเด็กอายุพอสมควรที่จะทำงานได้เนี่ยให้ทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเลย เขาก็จะเป็นงานมีทักษะ ส่วนปริญญาตรีปริญญาโทเอกนั้นก็เป็นนักวิชาการไป หรืออาจจะทำทีหลังก็ได้ ทำงานไปเรียนไป อย่างนี้ก็จะไม่เป็นภาระของใคร พ่อแม่หรือรัฐะก็จะไม่ต้องแบกรับภาระมากจนเกินไป ประการต่อมาก็คือว่า คนดีมีศีลธรรมเนี่ยจะต้องเป็นคนดีมีงานทำด้วย เป็นคนดีมีศีลธรรมแต่เพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีงานทำเป็นคนตกงานก็จะเป็นภาระของรัฐะ เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ อาตมาภาพเห็นลูกหลานหลายๆคนมาทำงานกรุงเทพ ทำงานเสร็จโรงงานปิดหยุดงาน เพราะโควิด เกิดปัญหาว่างงาน เพราะว่าเวลากลับบ้านไม่มีรู้จะทำงานอะไร เนื่องจากไม่มีทักษะในการปลูก ดิน น้ำ ลม ไฟ เพาะเมล็ดพันธุ์อะไรไม่รู้จักเลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้จัก อะไรพืชชนิดไหนกินอย่างไร ก็ถือเงินไปซื้อ มะเขือพริกมะนาวไม่มีหลังบ้าน ทุกอย่างต้องไปซื้อที่ร้านค้าทั้งหมดเลย ทำให้เด็กเหล่านี้เป็นภาระ ถามว่าต่อไปนี้เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราก็คงจะต้องกลับมาดูว่า ถ้าเราอยากจะเป็นคนดีมีศีลธรรม เราต้องเป็นคนดีมีงานทำ มิฉะนั้นเมื่อปากท้องหิว ต่อให้เรามีศีลธรรม มีกฎหมายดีแค่ไหนก็ตาม คนหิวเนี่ย ท้องมันเรียกร้องการเป็นผู้ลักขโมยก็ได้ คนใหญ่คนโต คนมีอำนาจ ก็มีความโลภหิวเหมือนกัน ถ้าหากไม่มีศีลธรรมกำกับ เก่งน้อยก็โกงน้อย เก่งมากก็โกงมาก บางครั้งบางทีเนี่ยไม่มีใครจับได้ เพราะว่าโกงนอกระบบอย่างนี้เป็นต้น เราก็พูดกันมาทุกยุคทุกสมัย แต่อาตมาภาพเชื่อมั่นว่าสิ่งที่กำลังพูดอยู่ในขณะนี้ เรากำลังจัดระบบการศึกษาที่ทำให้คนดีมีศีลธรรมพร้อมกับให้คนดีมีงานทำ ประการต่อมาก็คือ มนุษย์ หรือว่าแรงงานเนี่ย เกิดน้อยนะ ทั่วโลกเลยประเทศของเราเองก็เกิดน้อยครอบครัวของเราก็เล็กลง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย มีลูกน้อยลง การที่มีลูกน้อยลงเนี่ยทำให้แรงงานของเราไม่เพียงพอที่จะ ป้อน ในระบบ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเช่นโรงเรียนร้าง โรงเรียนร้างมากขึ้น โรงเรียนที่ สร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณมากมายต่อไปนี้ อาจจะไม่มีคนเรียน ในประเทศสเปนมีอยู่ เมืองหนึ่งเป็นหมู่บ้าน ที่ประกาศรับสมัครคนทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ ไปอยู่ที่นั่นมีงานให้ทำมีบ้านให้อยู่ แล้วก็มีโรงเรียนให้เด็กๆเรียนหนังสือ จากเดิมที่คนอยู่ที่นั่น สองพัน กว่าคนตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน เขาต้องการคนมากตอนนี้ แม้แต่สมัยก่อนคิดดูนะเวลารบทัพจับศึกคนไทยก็ไปรบลาวเขมร พม่าเวียดนามก็ต้อนเอาคนมาเพราะว่ารบเอาคน ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันคนไม่พอใช้แรงงานไม่พอดินก็ว่าง บ้านร้างก็เกิดขึ้น ประเทศไทยของเรา เราจะปกครองใครถ้าไม่มีใครมาเกิดให้เราปกครอง เราจะทำอย่างไรเราจะใช้ หุ่นยนต์ปกครองประเทศทำงานให้กับประเทศชาติของเรารถยนต์ก็ไม่มีคนขับ เรือก็จะไม่มีคนขับเครื่องบินก็จะไม่มีคนขับ ทุกอย่างเป็น หุ่นยนต์ทั้งหมดเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอย่างนี้ก็จะไม่มีชีวิตชีวาละ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่มีชีวิตชีวาแน่นอน เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ก็ยังจำเป็นจะต้องอาศัยมนุษย์อยู่ การที่เราจัดระบบการศึกษา ก็ต้องมีคนมาเรียน มีคนมาเรียนมีลูกมีหลาน อาตมาภาพเห็น โรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่งอยู่อำเภอวังสะพุง มีนักเรียนอยู่หกคนเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ครูอยู่สองคนสามีภรรยา สามีเป็นครูใหญ่ภรรยาเป็นภารโรง เรียนห้องเดียวเขาบริหารจัดการได้ดีมาก ห้องเดียวนั้นคือเรียนหกคนเลยป หนึ่ง ถึงป หก แบ่งกระดานออกเป็นหกช่องครูคนเดียวพี่สอนน้องน้องสอนพี่เวลาที่ครูให้การบ้าน อ่าป หก ป สอง ป สาม ก็ได้เรียนด้วย มันก็สนุกดีเหมือนกัน ต่อมาสิ่งที่อาตมาภาพอยากจะพูดก็คือว่าการศึกษาในยุคต่อไปจะต้องเป็นการศึกษาเพื่อปากท้อง ถ้าหากว่าเรา เรียนไปแต่ว่าเรียนไปเพื่อตกงาน ให้คนมีปริญญามากๆแต่ว่าเป็นปริญญาที่ตกงานไปสมัครงานเพื่อจะขอเงินเดือน เรารับประกันปริญญา แต่เพียงอย่างเดียวแต่เราไม่ได้รับประกันคุณภาพของคน ความสับสนมันก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าคนจะเรียกร้องเอาเงินตามใบปริญญาว่าปริญญาตรี รัฐบาลประกันเท่านี้ปริญญาโทปริญญาเอกได้เงินเท่านี้ แต่ว่าคุณภาพเราไม่รับประกันเพราะอะไรเพราะเราไม่มีระบบการศึกษาที่ทำให้คนทำงานเป็นตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะฉะนั้นจุดนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทำไมถึงบอกว่ามีความสำคัญ เราจำเป็นจะต้องมีเวิร์กช็อปในโรงเรียน มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการทุกโรงเรียน แล้วผู้ปฏิบัติการนั่นแหละคือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เวิร์กช็อปในที่นี้อาจจะ ไม่ใช่อยู่ในโรงเรียนแต่เพียงอย่างเดียว อาจจะอยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่ในโรงงานหรืออาจจะอยู่ในที่ที่ เหมาะสม กับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆถ้าเราจะทำการประมง เราก็ควรจะมีเวิร์กช็อปอยู่ที่ทะเล หรือบ่อเลี้ยงปลา ถ้าเราจะทำการ เลี้ยงไก่เราก็ควรจะมีเวิร์กช็อปอยู่ที่โรงเลี้ยงไก่ผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะบอกเราได้ ส่งตรงไปถึงเขาลิงก์ไปถึงเขาเลย ให้ชั่วโมงการเรียนการสอน คาบนั้นหรือว่าเอาเด็ก ไปเรียนที่นั่นโดยตรงถ้าหากสามารถทำได้เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นจะต้องเป็นครูละต่อไปนี้ สำรวจเลยว่าอำเภอนี้หมู่บ้านนี้ ใครคือผู้เชี่ยวชาญด้านอะไร การเรียนต่อไปนี้เรียนเฉยๆไม่ได้จะต้องเรียนแบบ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มีโรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อโรงเรียนศรีแสงธรรม หลวงพ่อท่านเจ้าคุณปัญญา คืออาตมาภาพเรียกท่านว่าพระครูโซลาเซลหรือท่านเจ้าคุณโซลาเซลอยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีเรียนไปให้เด็กทำงานไปได้เงินไปแล้วก็ จะเอาคะแนนก็ได้เรียนแล้วไม่ตกงาน นั่นหมายความว่าโรงเรียนของท่านเนี่ยมีเวิร์กช็อปท่านทำโซลาร์เซลล์ ติดหลังคาโรงพยาบาลโรงเรียนหรือว่าโรงพักวัดวาอารามที่ไหนต้องการ ท่านจัดการให้เอาเด็กของท่านไปฝึกงานได้เงินได้คะแนนได้ปริญญาประกาศนียบัตรไปด้วย ยุคต่อไปก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละท่านทั้งหลาย คนที่เขาเก่งเขามีความเชี่ยวชาญทำงานจนกระทั่ง ตั้งตัวได้ เขาสามารถที่จะบอกอะไรเคล็ดลับในการทำงานแก่เด็กได้แล้วเรียนลัดเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณครู คุณครูเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์ อาจจะไม่มีความรู้เรื่องทำอ้อย อาจจะไม่มีความรู้เรื่องการประมงเพราะว่าอ่านหนังสือเอาอย่างเดียว จุดเด่นจุดด้อยหรือว่า จุดที่ควรจะบอก ไม่สามารถจะบอกได้โดยตรงทำให้ล่าช้าเด็กก็ล่าช้าแรงจูงใจก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเชื่อมั่นว่าต่อไปนี้เราคงจะต้องมี ครูผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ในวิชาชีพนั้นๆจริงๆผู้ประกอบการนี่แหละคือครูที่แท้จริง สอนนักเรียน ห้องเรียนจะต้องลิงก์ไปถึงผู้ประกอบการสามารถที่จะไปจัดการบริหารห้องเรียนให้ตรงกันกับสิ่งที่เขาต้องการได้จบออกไปผู้ประกอบการก็มีคนทำงานทันทีเลยไม่ตกงานเพราะว่าทำงานเป็นตั้งแต่อยู่ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ก็เป็น แนวความคิด สั้นๆง่ายๆว่าการศึกษาที่เปลี่ยนไป กับลมหายใจที่เหลืออยู่ หลังโควิด ว่าเราจะคิดจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญจงมีแด่คุณครูทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ